ของทองแดงที่มีพลเอกเสรี รัฐมนตรีบอกว่า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่อง picku Channel แล้วนะคะวันนี้คือห่างกันไปนานมากๆเลยนะคะ เป็นเดือนเลยนะคะทุกคน ก็คือวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ เพราะน้องก็ต้องไปเรียนนะคะหน้าตาก็ต้องไปตีกอล์ฟ แล้วก็อังคก็ต้องไปทำงานนั่นเองนะคะแล้วเราก็อยู่กับคุณยายสองคน ที่จริงไม่ใช่เพิ่งตื่นนะทุกคนแค่ง่วงเฉยๆแค่หาเฉยๆนะคะ วันนี้นะคะนิสาก็จะมาเล่นขายของนั่นเองนะคะ ขายของที่นิสาจะตั้งแบบนี้ทุกคนจะเห็นโต๊ะที่สาวางไหมนี่ถ้างั้นจะไม่เห็นหัวนิสานะจะเห็นพวกของเล่นหมดเลยนะคะ อ่ะมา นิสาก็เตรียมมาแล้วนะคะ นี่อันนี้พวกแบบพวกช้อนพวกมีดพวก เตาเตานะคะ อันนี้ก็คือที่แผ่นรองอาหาร อันนี้นะคะ อันกล่องต่อไปก็จะเป็นพวกเนื้อสเต๊ะ กุ้งหมูกูไก่ นั่นแหละนะคะ มาเรามาแปะกันเลยเนาะ เอ้ย ไม่ใช่แปะสิมาเรามาเรียงกันเลย ร้านอาหาร เอาอะไรดีจ๊ะ เดี๋ยวเราจะค่อยให้ดูนะคะว่าเราจัดแบบไหนนะ เดี๋ยวขอไปจัดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ นี่นะคะแล้วก็จัดเสร็จแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเตาเราก็จะวางมันตรงนี้ มันก็จะเป็นตะหลิวกับมีดที่เราต้องใช้นะคะ แล้วก็ถาด ที่เวลา ซับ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 นะคะ อันนี้เป็นของเล่นนะคะ ของจริงเล่นไม่ได้นะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กนะคะ แต่เราน่าจะใช้เนาะไม่รู้อ่ะ อันนี้เอาไว้ใช้พวกกระดูกอะไรแบบนี้ก็ได้ มา เดี๋ยวหันกล้องแล้วเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะเราก็มากันแล้วนะคะ ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคนจะเอาอะไรดีมา วันนี้เรามาทำเมนูอะไรดีนะ เอาอะไรดีครับ เอาอะไรดี ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยากกิน ไดโนเสาร์อยากกินไก่ แล้วก็สเต็ก medium rare จับ ได้เลย เดี๋ยวให้ ไดโนเสาร์วางอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะทุกคน อยากได้ไก่ใช่ไหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ อันนี้ดึงออกมาได้นะทุกคนมาตัดให้น้องไก่กันเลยนะคะเอ้ยน้องอะไรนะชื่ออะไรนะเราอะ ชื่อเอาหลับไปแล้ว รอจนหลับไปเลย ทำไมเปิดไม่ได้ แกะได้แล้ว นี่กระดูกนะคะทุกคน แล้วก็จะวางเอาไว้ ตัดชิ้นเนื้อส่วนที่ไม่ดีออกไป โอเค ต่อไปก็เอาไปทอดนั่นเอง ไปทอดจ้า ใช้มือได้นะ ล้างแล้ว เสร็จแล้ว ไก่จะก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อุ้ย ร้อนร้อน วางไว้ก่อน แล้วก็ต่อไปอยากได้สเต็กใช่ไหม สเต็กใช่ไหมคะ เขาจะเอาเป็น medium rare นะคะ นี่เป็น medium นี่ใส่พริกไทยด้วยนะ ใส่เกลือพริกไทย อันนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ มันเป็นเสียงเฉยๆ นี่ ต่อไปใส่เป็นซอสอันนี้นะคะ เป็นซอสที่กินกับอันนี้ ใส่ไปนิดเดียว เย่ แล้วก็คลุกเลยนะ คลุก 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 โอเค ไปล้างมือก่อน โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน มา ทอดลงไปเลย โอ้ สุกแล้ว เอาออกมาอีกแล้ว เอามาดีกว่า อันนี้คือจานทุกคน หยิบไม่ได้ ใช้มือเอาเลย <laughs> อุ้ย ไม่มีผัก เสียดายจัง คุณลูกค้าคะ ไม่มีผักค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหม ใส่พริกไทยค่ะ ต่อไปเป็นซอสอันนี้นะคะ ต้องเทเข้าไปด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ไม่มีผัก เสียดายจัง นี่ วันนี้เราขอเอาเป็นเนื้อพวกทะเลทะเลหน่อยนะคะ ไม่เอาผักนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ เมนูของเรา อ่ะ ให้พี่กิน ให้พี่กิน งับ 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 โอเค bye bye ค่ะ กินหมดแล้วนะคะ แต่กินเหลือทุกคน มา เก็บ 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 ทิ้งสิ ทิ้งเลย เสร็จแล้ว bye bye ค่ะ 3 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป รอลูกค้ามาดีกว่า ลูกค้าไม่รู้จะเป็นคนเดิมหรือเปล่านะ รอก่อนรอ รอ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  รอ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  อะจุ๊บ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 สวัสดีค่ะ อยากกินปลาแล้วก็หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ขอฮอทดอกด้วยนะคะ เอาอันใหญ่นะคะ โอเคค่ะ ไปนั่งรอได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะเอาอะไรนะ เอาปูไหมคะ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ลูกค้าบอกจะเอาหอยเชลล์เอาปลา เอาปลาใช่ไหม แล้วก็อะไรคะ เอากุ้ง lobster นี่ lobster ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน อันนี้เป็นแม่เหล็กนะ เห็นปะ เห็นปะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือหอยเชลล์ตัวใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าที่จริงมีอันเล็กนะ เดี๋ยวให้ดูแบบนะ นี่อันนี้ แต่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะเอาตัวใหญ่ๆก็จะเอาตัวนี้มานะคะ ลูกค้าจะเอาตัวใหญ่เลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขอไปอบเนยก่อนนะคะ นี่เอาเนยไปด้วย เอาเนย ขอโทษค่ะ อะไรนะคะ เอาเนื้อด้วยเหรอคะขอโทษค่ะ โอเค โอเค อ่ะใส่วาง อันนี้จะใช้เป็นถาดของเรานะคะ ล้างแล้วนะคะ เพราะว่าเยอะเกินค่ะ ลูกค้าสั่งเยอะเกินนะคะ เอาแบบหั่นเลยนะคะ โอ้โห กระเด็นกระดอนไปหมดเลยค่ะ เอาไปผัด โอเค เสร็จแล้วนะคะ My God เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้ง เป็นปลา เป็นปลานี่ต้องเอาไปทอดนะคะ นี่เดี๋ยวดิฉันเอาก้างออกให้นะคะ ก้างออก ก้างออก ก้างออกค่ะ ไปทอดก่อน โอ้ โอเค ใส่เกลือไปด้วยไหม salty salt โอ้โหกระเด็นกระดอน โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปด้วย ค่ะ ยากเย็นมากเลย ปลายังไม่ตายเลยค่ะทุกคน ดิ้นเลยอะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ บอกว่าจะเอาเนื้อด้วยใช่ไหม เอา medium rare หรือว่าเอาแบบไม่สุกก่อน เอาสุกเลยเนาะ นี่นะคะ ลูกค้าจะเอา นี่เราก็ต้องคลุกด้วยคลุกใส่นี้ คลุก ใส่นี่ ใส่พริก นี่ เดี๋ยวเราต้องเอามะเขือเทศให้ ที่จริงอันนี้เป็นฐานนะคะทุกคน แต่ว่าเรา pretend เป็นแบบ เป็นมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าอันนี้เล่นคนเดียวนะทุกคน อันนี้ไม่ได้เล่นกับใครนะ เพราะน้องต้องไปตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ที่จริงเตาอะถ่านมีแต่ว่าของปลอมนะ ของเล่นนะคะ ไม่ใช่จริงนะคะ ก็คืออันนี้มันหักไปแล้วนะคะ คือเวลาเตาเวลาปิ้งอะไรแบบนี้มันหักไปแล้วก็เลยทิ้งไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น pretend เป็นมะเขือเทศก็แล้วกันเนาะ มาใส่จานไปเลยค่ะ โอเค ทอดเสร็จ ทอดเสร็จ ทอดเสร็จแล้วก็เอาวางเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากให้คลิปหน้า โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวขอไปเก็บ ก็คือชามตกนะทุกคน เดี๋ยวขอไปเก็บ มาแล้วนะคะ เก็บก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย จะบ้าตาย โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ 500 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว วันนี้มีตังค์เยอะแยะมากเลยนะ รู้ไหม นี่มีหอยเชลล์ข้างใน ลูกค้ากินไม่หมด ลูกค้ากินด้วย โอเค หอยนี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ เป็นร้อยนะคะ กินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะคะ อ่ะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่นะคะก็ถือว่าเป็นทำกับข้าวนะคะ เล่นๆ ก็คือเป็นของเล่นหมดเลยนะ พวกนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ พวกนี้เป็นของเล่นหมดเลยเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่ตัวนี้ที่มากินข้าวร้านเรา เรารวยเลยเนี่ย มับมับมับ อิ๊ะอิ๊ะอิ๊ะนี่นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราก็มาเล่นกันคนเดียวนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาน้องมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครคลิปหน้าอยากให้นิสาทำแบบพวกผักรวม ผักรวมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ผักรวม ผักรวมนะคะ ก็บอกกันมาได้นะจ๊ะ อ๋อ โอเค แล้วก็พอผักรวมนิสาก็จะให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าจะให้นิสาทำพวกแบบขายขนมหวานอะไรแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าจะให้แบบขายของแบบทุกเมนูเลย อย่างเช่นแบบไก่วันนี้ที่เรา แล้วก็ที่เราเล่นวันนี้นะคะ แล้วเราก็มีผัก แล้วก็มีของหวานรวมกันนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิสานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบายจ้า